คุณผู้ชมครับคลิปนี้ไปติดตามเรื่องราวของสาลี่เดอะสตาร์กับตงตงกฤษกรหรือว่าตงตงเดอะสตาร์กันหน่อยนะฮะก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่มีเสียงลือเนี่ยว่าทั้งคู่เนี่ยนะความสัมพันธ์ระหองระแหงกันมาครับคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการออกมาประกาศล่าสุดจากสาลี่นะฮะที่ได้มีการออกมาเคลียร์ใจตัวเองในไลฟ์สดตอบคำถามแฟนคลับนะเรื่องความรักด้วยน้ำเสียงที่สดใสบอกว่าไม่มีแฟนนะคะโสดนั่นเองครับคุณผู้ชมแถมสาลี่เนี่ยก็ได้ยังบอกอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมว่าเดือนกันยายนเนี่ยกำลังจะบินไปเรียนต่อปริญญาโทที่ลอนดอนนั่นเองพร้อมกับโฟกัสการเรียนและก็พัฒนาตัวเองแบบเต็มที่นั่นเองนะฮะงานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสยบคำถามนะว่าเลิกกันหรือยังนั่นเองเพราะว่าภาพคู่ที่เคยมีใน Instagram เนี่ยก็ลบหายเกลี้ยงกันทั้งคู่เลยนะครับงานนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโสดนะฮะชัดเจนครับไม่ต้องเดากันอีกต่อไปสำหรับสาลี่กับตงตงนั่นเองนะฮะแน่นอนว่าสำหรับความสัมพันธ์ของตงตงกับสาลี่เนี่ยนะได้ถูกเปิดเผยครั้งแรกเนี่ยเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมนะปี 2517 ครับโดยหนุ่มตงตงเนี่ยได้มีการออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับสาลี่หลังจากที่มีภาพขณะควงกันไปไหว้พระที่ฮ่องกงนั่นเองครับคุณผู้ชมและก็ต่อมาเนี่ยเมื่อครั้งวันเกิดของหนุ่มตงตงเนี่ยนะในเดือนกันยายนสาวสาลี่เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์นะเป็นคลิปรวมโมเมนต์หวานเนี่ยที่ทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาร่วมกันเพื่อที่จะอวยพรวันเกิดของฝ่ายชายลง Instagram นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่สาลี่เนี่ยได้มีการออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนจะจบนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสาลี่เองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมซึ่งมีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าราหูออกไปแล้วนะฮะสาลี่เองก็ได้มีการตอบกลับไปเหมือนกันบอกว่าใช่ค่ะราหูออกไปจากลัคนาราศีของหนูแล้วนะคะใช่ค่ะออกไปแล้วหลุดออกไปแล้วและแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าหลังจากคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เคยเห็นสาลี่เป็นแบบนี้แสดงว่าแฟนเก่าต้องทำอะไรไม่ดีมากๆไว้แน่นอนนะฮะบางคนบอกว่าคนแบบนี้รักใครไม่นานดูออกนะฮะบางคนบอกว่ามันแค่บทเรียนเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าถึงว่าหน้าตาผ่องใสขนาดนี้แล้วก็มีอีกมากมายหลายคอมเมนต์เลยนะครับคุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์สาลี่ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะและการเลิกกันของสาลี่กับตงตงในครั้งนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ยังมีบางคอมเมนต์ยังมีบางคนนะฮะที่โยงไปถึงเรื่องราวเก่าๆของตงตงอย่างเช่นเรื่องราวของตงตงกับเบสรักวนีนั่นเองครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำได้นะแจ็คแฟนฉันเนี่ยไปออกรายการในช่อง YouTube ของเบสคำสิงห์ครับคุณผู้ชมบุกไปถึงห้องนอนของเบสเลยนะฮะโดยในคลิปตอนนึงเนี่ยแจ็คแฟนฉันได้มีการทักเบสบอกว่าน้องผมขาดทีวีจอใหญ่ใครมาเป็นสปอนเซอร์มาให้น้องผมหน่อยเนี่ยผมอยากให้น้องเนี่ยมีทีวีจอใหญ่เอ๊ะมันหายไปไหนน้านะครับคุณผู้ชมและก็พร้อมกับหัวเราะหนักเลยครับด้านสาวเบสเนี่ยก็ได้แต่บอกว่าแรงมากนะครับคุณผู้ชมทางนี้เนี่ยแจ็คแฟนฉันเองก็ยังถามย้ำอีกว่าทีวีหายไปไหนใครมันเอาไปนะซึ่งเบสเนี่ยก็ได้แต่บอกว่าช่างมันเถอะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนว่าในตอนนั้นเนี่ยดราม่าสนั่นบนโลกโซเชียลเลยนะมีคลิปเปรียบเทียบภาพจุดดังกล่าวด้วยในห้องนอนของเบสคำสิงห์ที่เคยมีทีวีจอใหญ่มากๆนะโดยในคลิปตอนนั้นเนี่ยเบสบอกว่าตงตงเนี่ยเป เป็นคนส่งทีวีนี้มาให้เรียกว่าเป็นคุณชายสายเปย์นะครับคุณผู้ชมและกับภาพในคลิปล่าสุดที่ทีวีมันหายไปแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะจนแจ็คแฟนฉันเนี่ยถึงกับออกปากแซวเลยครับคุณผู้ชมและในตอนนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยถึงเรื่องนี้นะฮะบอกว่าลูกผู้ชายสุดๆซื้อให้แล้วมีเอาคืนด้วย 90% ที่พ่อให้สัมภาษณ์นะฮะแล้วก็บอกว่าโหสุดๆผู้ชายคนนี้เชื่อสมรัก 300% นะฮะและบางคนก็บอกว่านอกจากทีวีเนี่ยอุปกรณ์ออกกำลังกายในห้องฟิตเนสเนี่ยก็น่าจะไม่เหลือนะฮะแล้วก็บอกว่าดูคอมที่ซื้อวันวาเลนไทน์ก็น่าจะหายนะคะสังเกตในคลิปนะฮะโอ้โหขนาดทีวียังเก็บคืนฉันงึดเป็นต้นนะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องเกิดขึ้นณตอนนั้นแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากที่สาลี่ออกมาประกาศว่าเลิกกับตงตงเนี่ยนะฮะข้อความพวกนี้นะฮะและก็เรื่องราวดราม่าที่มันเคยเกิดขึ้นกับเบสท์ คำสิงห์เนี่ยหลายคนก็เอามาเป็น case study ในกรณีที่สาลี่เนี่ยเลิกกับตงตงอีกด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คงต้องรอฝั่งของตงตงแล้วฮะออกมาพูดนะฮะว่าจะมีการออกมาชี้แจงอะไรยังไงไหมนะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เลิกกับสาลี่ในครั้งนี้ซึ่งสาลี่เนี่ยพูดไปแล้วในไลฟ์นะฮะแต่ถ้าใครจำได้ว่าตอนที่ตงตงเนี่ยได้มีการเลิกกับเบสท์ คำสิงห์เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้นะครับยังไม่ได้มีการอธิบายออกมาจากปากตงตงแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยก็คาดว่าเรื่องของสาลี่เนี่ยก็น่าจะเงียบแล้วก็ปล่อยให้จบหายไปแบบเคสของเบสท์ คำสิงห์อย่างแน่นอนเลยครับ